สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอนพอๆกับสองน้องแคทคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็บุกครัวอ้ายหมีเฮ็ดกับข้าวสู่ทีมงานดำนาพี่น้อง
กับข้าวเลี้ยงคนงาน เมนูยอดฮิตก็จะเป็นผัดเส้นนี่เอง
เออ กำลังสิขัวน้ำมี
อันนี้จะทำน้ำปรุงผัดเส้น
จวด
อันนี้จะเป็นกระเทียมกับหอมแดงและเจียว เจียวก่อน
อืมกลิ่นกระเทียม
กระเทียมหอมแดงลงไป
อืมขนมห้อง
เส้นสามโลสามโลกับพัดแล้วก็เต็มกระมังเด้อสามโลก็กลายเป็นสี่โลห้าโลพอผัดแล้ว เมนูวันนี้ก็จะมีผัดหมี่ตำหงปิ้งปีกไก่
เจ้าสิปิ้งเอาบ่
น่าจะปิ้งเจียวหอม การค่อย
นี่เป็นอย่างแซ่บเท่านั้นบ่
อืม
บ่มีผ้าหมอตัวนี้มันเลยนั่นเดือด
น้ำตาลลงไป
ปาดน้ำตาลหนึ่งกิโล
พอบอก
บ่พอมันก็บ่มีใส่แล้วมันเบิดโลแล้ว
ว่าจะตำบักหุ่งแน่น้อยหนึง
กระปุ่นก็กระปุ่นแต่เมื่อวานนี่
มันเสียบ่
บ่แล้วว่าสิซื้อมาตำหั่นเด้
เอาเมื่อวานเนี่ยกินหลายโพด
อันเด้น่ะน้ำตาลทางหลังนะยังอยู่หน่อยหนึ่ง
แล้วก็พอดีเขาตำอิหยังตำหมักตอกหมักแตะ
อืมมีแต่น้ำตาล
เพราะว่ารสชาติผัดหมี่ก็จะออกหวานนำหวานเปรี้ยวเนาะซีอิ๊วดำอยากได้สีเข้มก็เพิ่มลงไป อันนี้จะเป็น
อ้าวคือขึ้นมาเบิดเลย เบิดกะแล้วบ่
บนกาดำแล้ว
อืมยังได้อยู่ให้หนึ่งได้ยังได้อยู่แล้วบ่พ่อก็จะ
อารมณ์ดีก่อนนะใช้เข้าเข้าตู้บอก
คือว่าขอยเก็บแต่ขอยตู้บ่
เอามาให้ค่อยแน่
แล้วอันพ่อไปผมไปจักให้นาวนะ
บ่มีน้ำบ่น้ำบ่ทันบ่
กำลังฆ่าอัน
อือหือรสดีเน้นๆ มันก็เป็นซองสีนี่อะ
เอ่อเป็นรสดีไก่อันนี้
อืม
มาพวก
จะเป็นรสไก่สีเขียวรสหมู
บ่เข้านะตั้งข้างก็มา
ก็เข้ามาว่างค่อยสิขึ้นมายันมันบ่นั่น
ไม่อะไร
ง่ายก็โอเคเดี๋ยวอันมาเตรียมหนึ่งนี้เลย
น้ำหม้อหนึ่งจนบกเลยข้างอะข้างหม้อหนึ่งว่าสิหนึ่งเขาอะ
อันนี้จะเป็นน้ำมะขามเปียก มันต้องรสหวานเปรี้ยว สิบ่เปรี้ยวเกินสบ
มีแต่เทลงวะ
อันนี้มะขามเปรี้ยวสดสด
อืมหมอดำกับหมอมอดเอางัวเอาควายขึ้นมา
เออจะสิลวกเส้นนะเตานี่นะ
อืมบ่เดี๋ยวค่อยพัดแล้วค่อยกระป่งแล้วพัดอาน้ำ
อืมอืมเอาไป
ปรุงมันซื่อ
เอาไปกินข้าวมาข้าว
อืม
ๆนี่ไงอันนี้จะเป็นน้ำผัดเส้นหมี่สูตรเข้มข้น
หอมแล้ว
หอมกระเทียมเจียว
แต่สิบ่รอดแต่ไอ้ดำหยังหึ
สบายดีป้าลุง
กะเบิดแล้ว
ยังอยู่
พระสีดำมีให้หนึ่งบ่
ให้ใหญ่เด้
พอดีเลย
ให้ยาว
ดำให้ยาว
บ่ใหญ่มันหักยาวให้ให้ใหญ่น่ะดำไปเบิดแล้วสองให้
อืมบางนี้เจ้าบ่ได้ตายบ่มื้อนี้
บอบริตากอีก เดี๋ยวมันก็บริแห้งคักดอก เรียบร้อยแล้ว จะชิมดูอืมพอดี
พอดีบ่
เปรี้ยวหวานพอดี เคล็ดลับความอร่อย มันต้องออกหวานและนำแล้วก็เปรี้ยวนิดนึง ใส่เบิร์ดนะ
อืม
ยังเหลือนิดเดียว
ใส่เบิดเลยพี่น้อง มันหลายโพดบ่อ้าย
บ่เดี๋ยวสิลวกเอ่อสิผัดหลายรอบเอา
อืม
ใส่เด้อเขาเย็นน่ะ
นี่สบายดี
ลวกเส้น
อันนี้มันเส้นน้อย ปกติสีตรงสีแดงนะมันอันเส้นอันนั้นมันสีพัดง่ายกว่า เส้นน้อยเคล็ดลับของการผัดเส้นพี่น้องก็ต้องลวกก่อนลวกแบบ พอประมาณ แล้วไปผัดมันสินิ่ม ถ้าเราผัดเส้นสดแล้วมันสิเหนียว
มันสิติดกันเนาะ
พอมันเย็นแล้วมันก็อันนั้นมันติดเป็นก้อน ลวกสุกประมาณอ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์แค่นี้พอแล้ว
กระสะใหญ่ๆนะเป็นอะไรกระสะยางใหญ่ๆนะ
อืมโลครึ่งกับบ้าลวกได้บักหลายหนึ่ง
พอผัดแล้วแล้วมันมันอืดเลยก้นมัน
เออมันกระเตี้ยวมันออก
มันขาดเนาะไม่ใช่อันเจาะ
มันเส้นน้อยเนาะอ้ายนี่
เส้นนอกนะพัดมันอยากเละ
อืมเส้นน้อยแห้งตัน
นี่ไง ผัดลายมันสวดหมอนมันคนยาก มันคนบ่ทั่วบ่เถิง ผัดน้อยๆนะใครเนี่ย
ผัดซองเถื่อเอา
ผัดเกลือโลครึ่ง
น้ำมันบ่หลายบ่
เดี๋ยวมันถั่วก่อน บ่มีถั่วงอกใส่
ผักอันนั้นบ่มีบ่
แปดนะ
เออ
แม่บักเท่นนะป้าน่ะอุ่นหน่อไม้ไว้
เป็นหยัง
อุ่นแค่หน่อไม้ไว้จ้ามือน่ะเด้อดำมาลงไปบ่เอาลงไป
สมพอบ่มีเฮาแนวกินมื้อเช้านะ
เออพอเราอุ่นไว้ให้คืน
อ้าวพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวกินว่าซั่นมื้อเช้า
ไปจับน้ำต้มเป็ดต้มไก่แต่เมื่อวาน
อุ่นไว้แล้วคืนนี่เอาลงไปเถอะเอาไป
น้อยแห้งก็สีจางๆ
เหลืองๆเนาะ
อือ
ระบบเข้มขึ้นดิ อันนี้มันเส้นน้อย เส้นอ่าธงสีแดงมันสีอันนี้กว่า
แล้วผัดบีเด้ก็มีแต่ย่างอะไรก็เบิดแล้ววะ
อืม
เมนูหน่อย กะบ่เบิดยังว่า แขกไอ้มีกำลังมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยแล้วจ้า ผัดหมี่สูตรนุ่มโหนนุ่มจริง ๆ นะ ไม่ขาดไม่เละไม่เปื่อยไม่เน่า ไม่บูด
คันเอาไว้หลายมื้อมันก็คือสิบูดอยู่ อื้อหือ
มันแต่ว่าเดี๋ยวมันเย็นมันก็สิ มันสิแข็งกว่านี้ มันก็จะน่ากินกว่านี้อีก
อืมฟังเสียงขูดกระทะโลดพี่น้องเอ้ยว่าแซ่บส่ำใด
เดี๋ยวรอหม้อสอง อันนี้ก็จะให้มันเย็นนิดนึง
ถ้ามันมีถั่วงอกโคยเหิงอันนั้นเนาะ
อืมห้องเสียนี่
หม้อที่สอง
เขาพูดยุบเข้าไป
กินกับตำบักหุ่งก็โอเคเสียงผัดเส้น
เออ
ก็แซ่บ
อ้าตู้จะปอนห่อนแต่บ่
เนาะแต่อย่าไปโตนหนักเลย
ไปดีพี่น้องอ้าบ่ไหวแนวนี้
ต้นน้ำหวยได้ได้เขาดูดเบิดเลย ยังสิอยากไปโตนน้ำหวย
น้ำช่วยก็ขาดว่างเมื่อไร
โอ้ยน้ำหัวก็ขุดแล้ว
เขาเขา
เออ
น้ำอันน้ำพายบักดำลงมา
เขาดูดเบิดเลยยังสิอยากไปโตนน้ำหวยอยู่
น้ำพายบักดำลงมาหัวขอไม่จะมากิน
เมนูวันนี้ก็มีผัดหมี่ ส้มตำ
ไก่ย่าง
ไก่ย่างถือนับมึงดูไอ้มีถือคนละสิ้นอยู่วะ
จากเรียนบคู่กันอยู่สองคนต่อสิ้น นี่ไง
กันตำไรคนละชาม
เข้ามาปุ๊บกับเสิร์ฟผัดหมี่ก่อน
ให้เขาอิ่มก่อนวะ
อิ่มก่อน ค่อยกินข้าว
อ้าว ดีด เบิดไปแล้วครึ่งกะละมัง มันหายไปใส่
เจ๊สายเด็กห่อกลับบ้าน
<laughs> ไอ้มีว่าเจสายห่อกลับบ้าน เข้าเจ้าก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วของมันอันนั้นเลย
โอเค
แม่น้องเทนนะมีผู้บ่าวมาหาพี่น้องเอ้ย
บ่อันนี้นะขอขอขอห่อก้อนตัวนี้นะไม่ใช่
สองผู้ มาแล้วก็มือไอ้มีเว่าอยู่ คนงานข่อยมาเพิ่ม
บ่แม่นเพราะว่าบ่ต้องเต้นดอก
จากผู้บ่าวพายมาถามมากับมาถามหาว่าสาวจอยกับสาวเอื้อยอยู่
เขา
น่ะ
บ่ว่าซั่น
ไปเพราะว่าเป็นเทศแม่นเลยนั่นน่ะ
เขาเขามาถาม บ่แม่นเขามาถามหาบ่บอยบ่มีปฏิเสธอย่างไว้ว่าว่าบ่ฮู้ว่าอยู่ไส
เออ
เอาบักโมกมาผ่ากะซะเฮ้ย
เขามาว่าว่าเป็นกระต่ายบ่ยังมาว่า
บ่
คอยบอกอยู่บ่กินเนื้อเออบ่กินผัก
โอ้ยไอ้มีมันคุ้ง
ผมก็ช่างมัน
เอ้าพี่น้อง <laughs> บอกว่าผู้บ่าวมาหาบ่บอยรถคุ้งก็ช่างมันไอ้นอนแนวกินมีแต่เท่านั้นนะ
จักแล
อืม้
วอันนี้ก็
มันบ่มีหยัง
นี่ไง ใครบอกว่ามีเท่านั้นในกะละมังนี่ไง
อืม
ฟังเสียงขูดแล้วนะ
อันอุ่นอะไรให้เด้อเฮ้ย
เอาทุกเส้น
อุ่นยังอีกเลย
น้ำแซ่บเขานะ
มาโสก็พูดเลยน้ำเสพนี่
แกงหน่อไม้ได้ยังหมอหนึ่ง
ว่าจะกินน้ำแซ่บก็นึ่งข้าวก่อน
ยังอันนะ
ให้กูหนึ่งข่าวก่อนห้ากระซุกหัวหนึ่ง
นี่เด้พี่น้อง
เฮาขึ้นมาเทิงแล้วเฮาหักหยำแล้วมัน
ไอ้ตัวนี้มันเย็นแล้วมันก็น่ากิน อันนี้มันยังร้อนมันจะ อันนี้
หยำเลยมันตุบตาบเลยบ่นึงยำมันเป็นข้าวมาบัด
อืม
ให้บางมีเอาตัวนี้บานี้
อืมครับ
พอจะเอาพอจะเอาทานแค่ตัวนี้
บ่ต้องใส่ลายตัวอย่างไก่
ไอ้มีสิย่างเสทานร้านก็ไหมเลย
พอ พอสีหนึ่งตัวนี้บานี้
ถ้าสิย่างสิทอดอืม
เฮา
ทอดเอาโลด
เฮาว่าจะทอดเอาโลดอ้ายเอ้ยมันก็แตกเสียเจ้าคือเก่า
ทอดมาทอดตีนไก่ตุ้มต่ำตุ้มต่ำแทนมีแต่น้ำมันเบิด.